สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ พระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์ โกวิทวาณิชให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก หลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกาศแต่งตั้งพระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์ โกวิทวาณิชเป็นพระคาร์ดินัลเมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคมแล้ว ต่อมาวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา พระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์ โกวิทวาณิชให้สัมภาษณ์ต่อบรรดาสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก เกี่ยวกับการแต่งตั้งพระคาร์ดินัลจากประเทศไทย ที่ห้องประชุมชั้นสองบ้านผู้หวานสามพรานจังหวัดนครปฐม โดยมีสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมจำนวนมาก
ต้องบอกว่าที่ได้รับทราบนั้น รับทราบเนื่องจากมีผู้ที่มาโทรศัพท์เข้ามาแสดงความยินดี แล้วก็บอกว่าไปเช็คข่าวดูก่อนสิว่าเรื่องมันจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวได้ไปกันใหญ่เลยนะครับตอนนั้นไม่ได้เชื่อว่า ได้รับแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัล นะครับโดยที่ไม่รู้นะครับไม่รู้ล่วงหน้านะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อ แต่ว่าเป็นการที่พระสันตะปาปาพระองค์เองได้ประกาศ นะครับหลังจากที่เราเรียกว่าสวดบทอันเจลุสหรือสวดบทเทวทูตถือสารซึ่งสวดเป็นประจำเที่ยงวันที่ ที่ที่วาติกันนะครับลานพระมหาวิหารนบุญเปโตรนะครับ หลังจากสวดเสร็จแล้วพระสันตะปาปาพระองค์ก็ประกาศรายชื่อเลยว่าพระองค์จะแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่ ยี่สิบ องค์ประกอบด้วยที่ยังทำหน้าที่ประจำอยู่ สิบห้า และอีก ห้า องค์นั้นเป็นผู้ที่เรียกว่าเกษียณอายุแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทราบจากข่าวตอนนั้นแต่ก็เชื่อว่าคงเป็นข่าวที่ที่ ก็ที่เป็นไปตามนั้นนะครับหัวหน้าของพระคาร์ดินัล
พระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์โกวิทวาณิชท่านเป็นสัตบุรุษอาสนวิหารอัสสัมชัญ
นะครับ ถามว่า ก่อนเรียกพระสันตะปาปามีการประชุมเพื่ออะไร
บวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีคริสต์ศักราช
ไม่ใช่ประชุมเพื่อหาเสียงใครจะเป็นพระสันตะปาปา
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
แต่เป็นการประชุมเพื่อ
ที่อาสนวิหารอัสสัมชัญ
มองดูสถานการณ์โลกในเวลานั้น
โดยพระอัครสังฆราชมีชัยกิจบุญชู
สถานการณ์ของราชอาณาจักรในเวลานั้น
อภิเษกเป็นพระสังฆราชแห่งสังฆมณฑลนครสวรรค์เมื่อวันเสาร์ที่
และคิดว่า
สอง มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช สองพันเจ็ด โดยพระคาร์ดินัลมีชัยกิจบุญชู ณ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ และเข้ารับตำแหน่งพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช สองพันเก้า ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญ และการสถาปนาพระคาร์ดินัลครั้งนี้ พระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์โกวิทวาณิชจะจัดอยู่ในสถานะพระคาร์ดินัลสงฆ์ นอกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาและเวียดนามก็จะมีพระคาร์ดินัลใหม่ด้วยเช่นกัน โดยที่เมียนมาจะมีพระคาร์ดินัลเป็นองค์แรกของประเทศ
นะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าส่วนหนึ่งนั้นนะครับเป็นความคิดเห็นของสมเด็จพระสันตะปาปานะครับว่า พระองค์คงจะมองเห็นถึงความสำคัญในเอเชีย นะครับเพราะว่าชาวเอเชียนั้นเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็คงเห็นตรงกันนะครับว่ายังเป็น ประชาชนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ถ้าเทียบกับอีกหลายหลายทวีปนะครับจำนวนพระคาร์ดินัลนี้การที่จะมีเพิ่มขึ้นก็คงจะสามารถที่จะช่วยให้สังคมเอเชียเอง นะครับและสำหรับประเทศไทยนี้การที่มีพระคาร์ดินัลท่านที่สองนะครับซึ่งก็ ก็แสดงว่าถึงพระสันตะปาปาก็คงให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสังคมไทยของเรานะครับเพื่อที่จะได้ทำให้เรา สามารถจะร่วมมือร่วมใจกันนะครับในระหว่างพี่น้องที่นับถือศาสนาต่างๆด้วยนะครับเพื่อทำให้สังคมไทยของเราเนี่ยเป็นสังคมไทยที่มีความสุขมากขึ้น
สำหรับกำหนดการต่างๆที่จะเกิดขึ้นณนครรัฐวาติกันในช่วงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์มีดังนี้ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงเรียกประชุมคณะพระคาร์ดินัลเพื่อแบ่งปัน ไตร่ตรอง และหารือเกี่ยวกับข้อเสนอในการปฏิรูปโรมันคูเรีย รุ่งขึ้นวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จะเป็นพิธีสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ จากนั้นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงถวายมิสซาพร้อมกับพระคาร์ดินัลใหม่ทั้ง ยี่สิบ องค์ ซึ่งสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยร่วมกับ True Visions จะทำการถ่ายทอดสดพิธีให้ได้ชมพร้อมกันทั่วประเทศทั้งสองวัน คือพิธีสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ และพิธีมิสซาโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสร่วมกับพระคาร์ดินัลใหม่ทั้ง ยี่สิบ องค์ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ True Visions แล้วกลับมาพบกันใหม่ Thai Catholic News สำหรับวันนี้สวัสดีครับ